มึงโฟใหม่เลยไม่มีใครเขานับหนึ่งสองสามเลย มึงโฟใหม่เลยมึงนับ
หนึ่ง
หนึ่งสองสาม
สองสาม
ไอ้เหี้ยไม่มีใครร้องละ
หนูกั้นขำไม่ได้
เราไม่มีใครร้อง แล้วมันจะเป็นเพลงไหม
จะร้องยังไงแค่เขาจะเอ่ยปาก Happy Birthday เขาก็ขำเลยเขายังไม่ได้ทำเลย
อ่ะงั้นหนูร้องเองเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอัดนะ one two three four Happy birthday to me. Happy birthday to me. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อมเทียนครับอมเทียนครับทุกคน
พี่หมอ
มึงพลาดที่มึงจุดมึงพลาดที่มึงจุดเลยกูก็รออยู่
อะไรนะกระพริบตาไม่หายเหรอ
กระพริบตาไฟดับอ่ะ
อ่ะแคปกระพริบตาไปดับหนึ่งสองสาม เดี๋ยวนะ
ไอ้คนรอจับผิดบอกจับผิดไม่ได้
ผิดไม่ได้เพราะอะไรไม่มีใครกล้าร้องสักคนหนึ่งสองสาม
อมด้วยเดี๋ยวข้าวมึงไหม้